สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผม MRSilver ใน part นี้ผมก็มีหนึ่งเกมมาแนะนำเป็นเกมแนวนิทาน RPG แต่ออกแนวสาย dark dark หน่อยนะครับ เพราะว่าภายในเกมนี้เขาจะรวบรวมเหล่าตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงสโนไวท์อลิสหนูน้อยหมวกแดงพินอคคิโอ เจ้าหญิงคังกุยะ เกเทล จากที่เราฟังนิทานเนี่ยก็จะโลกสวยใช่ไหมแต่ภายในเกมนี้นะฮะก็จะปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องทำให้ตัวละครเหล่านี้เผชิญเรื่องราว สุดแสนยากจะลำเค็ญออกมาเป็นเกม SINoALICE พัฒนาโดย Pokelabo ร่วมกับ SQUARE ENIX สำหรับเนื้อหาภายในเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อเราเริ่มเกมก็จะมีไกด์มานำทางเรานะครับ ก็จะเป็น 2 ตัวละครนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาจะให้เราเปิดกาชาปองก่อน ก็จะเรียกเป็นกิมมัวนะ ซึ่งการเปิดกิมมัวเนี่ยก็จะเป็นการหาอาวุธ หรือบางทีถ้าเราได้อาวุธของตัวละครหลักที่อยู่ในตู้ raid ในช่วงระยะเวลานั้นเราก็จะได้รับตัวละครหรือปลดล็อกคลาสมาด้วย คือในการปลดล็อกคลาสเนี่ยก็จะมีหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาเหรียญไปแลกทำกิจกรรมหรือว่าเราจะเปิดสุ่มกิมมัวจนกว่าเราจะได้อาวุธที่ปลดล็อกคลาสได้ก็ได้เหมือนกันนะครับคือในเกมนี้เขาจะให้เราสุ่มกิมมัวไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าเราจะพอใจ เราก็ลองเปิดสุ่มดูนะครับ ดึงลงมาปลื้บอาวุธเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ระดับ A ระดับ S แล้วก็มีระดับ SR กันได้มากสุด อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสูงสุดว่าเราจะได้ระดับ SR หรือระดับ S ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับดวงของเรานั่นเองนะครับSR นะ ระดับสูงนะครับ ระดับ S ระดับ S แล้วก็อาวุธพวกนี้จะแยกเป็นธาตุด้วย เราก็จะสามารถสังเกตจากตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นหอกอันนี้นะฮะก็จะเป็นธาตุลม เคียวอันนี้ก็จะเป็นธาตุไฟ ธนูอันนี้เป็นธาตุน้ำ แน่นอนความสามารถก็จะแตกต่างกันด้วย รวมถึงเรื่องราวของอาวุธแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างจากหอกอันนี้นะครับ ก็จะเป็นระดับ SR ใช้ค่า cost 16 แล้วก็ status พลังโจมตีกายภาพ 231 พลังโจมตีเวท 443 พลังป้องกัน 177 พลังป้องกันเวท 261 ส่วนความสามารถของอาวุธนะครับจะสร้าง damage เวทอย่างมหาศาลแก่ศัตรู1-2 คน และยังเพิ่มค่า Magic Attack ให้กับตนเองเล็กน้อย ส่วนอาวุธอื่นๆ อย่างเช่นค้อน อันนี้ก็จะสร้างความเสียหาย โจมตีเดี่ยว และโจมตีทั้งหมดก็โจมตี 1-2 คน รวมถึงก็ยังมีผลเอฟเฟกต์ยังฟื้นฟู SP ของตัวเองอีกเล็กน้อยอีกด้วยนะครับ ก็หลังจากที่เราสุ่มได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเขาจะให้เราเลือก 1 ใน 4 อวตารก่อน แต่เวลานั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะสำหรับอวตารคนแรกเนี่ยครับก็จะเป็นอลิสผู้ทำลาย คือแต่ละคนเนี่ยจะสามารถใช้อาวุธได้แตกต่างกันไป แต่ก็จะคล้ายๆกันบางคน ซึ่งเราสามารถดูรูปตัวอย่างจากตรงนี้ก่อนได้นะครับอลิสเนี่ยถือดาบอย่างเท่เลยดู ถ้าจะเลือกคนนี้เลยนะครับก็กดตกลง แต่ถ้าเราอยากดูตัวอื่นเพิ่มเติมนะครับ เราก็กดจิ้มเข้าไป อวตารคนที่ 2 ก็จะเป็นสโนไวท์ผู้ทำลาย ให้เสียงพากย์โดยเรนะอุเอดะฟืบตัวนี้ก็จะใช้ดาบใหญ่นะครับดูคนที่3นะฮะก็จะเป็นหนูน้อยหมวกแดงผู้บดขยี้ให้เสียงพากย์โดยริกะ ทาจิบานะอวตารของหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยมีออร่าไฟด้วยนะครับถือว่าเท่เลยแล้วก็ถือกระบองคล้ายๆกับทาผู้ปลดปล่อยอะไรประมาณนั้นส่วนอวตารคนที่4นะฮะจะเป็นพินอคคิโอผู้บดขยี้เหมือนกันฉายาจะเหมือนกันนะอวตารหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ต่อมานะครับงั้นเดี๋ยวเรามารู้จักระบบภายในเกมนี้ละกันก็มาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีอยู่3แบบมีแบบเรื่องราวที่เอาไปเล่นเนื้อเรื่องมีแบบอีเวนต์นะฮะที่จะเป็น dungeon ประจำวันเอาไว้หาพวกวัตถุดิบในการอัปเกรดหาเงินหรือหาของตามช่วงอีเวนต์แล้วก็ส่วนการต่อสู้แบบ co-op เราสามารถไปต่อสู้ร่วมกับเพื่อนได้แต่นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ test นะครับผมก็เลยไม่สามารถลองให้ดูในส่วนตรงนี้ได้แล้วก็หัวใจหลักเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเรื่องราวเนี่ยก็จะมีหลากหลายบทจะเป็นบทของตัวละครนั้นๆมีบทอลิสบทสโนไวท์มีบทซินเดอเรลล่าบทเกเทลบทเจ้าหญิงนิทราบทหนูน้อยหมวกแดงบทเจ้าหญิงไคงุยะและบทพินอคคิโอซึ่งในการสู้แต่ละบทเนี่ยในกรณีที่เรามีตัวละครตามเรื่องราวของเขาเนี่ยเราสามารถปลดล็อกเนื้อหาพิเศษได้นะแต่ถึงแม้ว่าเราไม่มีตัวละครตามเรื่องราวเราก็สามารถลงได้อยู่ดีอันนี้ผมเล่นสโนไวท์นะครับผ่านไปถึงบทที่2แล้วงั้นเดี๋ยวผมลองไปสู้ให้ดูแล้วกันก็จะไปบทที่2โค้งที่8การลงเนี่ยจะมีระดับความยากบอกอยู่และก็ต้องใช้ AP เป็นพลังงานในการลง AP ดูจากด้านบนนะครับส่วนระดับเลเวลของเราเนี่ยดูจากตรงนี้แล้วก็จะมีระดับ EP ด้วยแล้วก็ภายในด่านพวกนี้นะครับเขาก็จะมีเงื่อนไขการผ่านอยู่ถ้าเราผ่านครบตามดาวของเขาก็จะได้รับคริสตัลผ่านโดยเหลือเวลา5นาทีขึ้นไปผ่านโดยไม่มี continue ผ่านด้วยการใช้ skill อาวุธ1ครั้งขึ้นไปเดี๋ยวไปสู้ให้ดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงปลื้บ
夢を見た。それは優しくかぐわしく、甘やかに腐り落ちるほど美しく。
บทสโนไวท์ช่างเศร้าเหลือเกินสำหรับรูปแบบ gameplay นะครับเกมนี้เราสามารถ auto ได้แล้วก็การตี monster หรือการเลือกใช้ skill เนี่ยต้องดูด้วยนะครับว่าธาตุของ monster นั้นเป็นธาตุอะไรอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะเป็นธาตุน้ำอาวุธที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็จะมีหลากหลายธาตุผมกดธาตุลมไปแล้วกันปึ๊บก็จะตีเข้า196นะเดี๋ยวผมลองตีด้วยธาตุไฟดูนะอันนี้เป็นธาตุที่แพ้ทางเห็นไหมก็จะตีเข้าน้อยลงฉะนั้นการเลือกปรับเปลี่ยนอาวุธเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากในการเล่นและนอกเหนือการใช้ skill ของอาวุธพวกนี้แล้วนะครับเรายังสามารถเปิด summon ได้อีกด้วยเป็นการเปิด buff ของสัตว์อสูรดูละเอียดก่อนนะครับว่าตัวนี้ให้ผลอะไรตัวนี้ให้ผลอะไรตัวนี้ให้ผลเพิ่มพลังโจมตีโอเคผมใช้ตัวนี้ละกันก็จะมีระยะเวลาการเรียกออกมาแต่ผมขอฆ่าไปด้วยฮะไปปึ๊บ skill ลมนะครับได้เลือดคืนด้วยแล้วก็โจมตีไปอีก จืบ ไม่ต้องกลัว skill หมดนะ กดไปก่อนได้เลย คือเวลา skill หมดเราสามารถเพิ่ม SP <laughs> เติมอาวุธได้ก็จะเสีย SP ตรงนี้ไป คือ SP เนี่ยจะเด้งตามระยะเวลา ยิ่งผ่านไปนานก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆ เด้งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ภายในด่านนี้นะฮะ อย่างที่เกิดว่ามันจะมีระยะเวลาเงื่อนไขการผ่านด่านอยู่ ยิ่งเราผ่านได้ไวเท่าไหร่ อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถสำเร็จเงื่อนไขนั้นได้ ผมตีไปเลยแล้วกันนะปลื้บ หลังๆบอสโหดมาก แล้วก็เวลานั้นเนี่ยเราสามารถลงกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ หรือว่าลงกับคนอื่นเนี่ย มาจอย แล้วก็พูดคุยได้นะครับ ส่งอีโมจิสวัสดีทักทาย หรือพิมพ์พูดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใคร save บทพูดไว้ก็กดตรงนี้ฮะ สวัสดี อะไรประมาณนี้ได้ แต่ตอนนี้ผมมาโซโล่คนเดียวฮะ หวดไปก่อนเลยบอส จื้อ skill ไป skill ไฟไปอีกปึ๊บ หมดไง skill หมด ต้องใช้หมดก่อนตีด้วยเคียว ยังเหลืออีกตัว ฮิวมาบลึบ สังหารมอนแล้ว อันนี้ก็คือรูปแบบ gameplay นะครับ ดู wave ข้างบนนะว่าด่านไหนมีกี่ wave ก็ดูเอา ได้รับของรางวัล แล้วก็ได้ลุ้นของที่จะ drop ตามด่านนั้นๆด้วย ก็จะเป็นพวกบวกเพิ่ม EXP ให้อุปกรณ์ของเราให้มากขึ้น ฉะนั้นเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ไปดูต่อ เราสามารถปรับเปลี่ยนตัวละครหรือว่าเซต ถ้าเป็นด่านนี้ตัวละครนี้ได้เปรียบ อาวุธประเภทนี้ได้เปรียบ ก็เลือกปรับเซตตามความเหมาะสม ในการที่เราจะตั้งเซตนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่อุปกรณ์ตรงนี้เลยปึ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง สร้างเซตใหม่ ในการสร้างเซตเนี่ยก็จะมีตัวละครให้เราเลือกอยู่ที่ว่าเรามีทั้งหมดกี่ตัว ส่วนวิธีการหาตัวละครเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงเดี๋ยวผมเลือกเจ้าหญิงคังุยะก่อนละกันสำหรับในการที่เราจะตั้งเซตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเลือกทีละชิ้นทีละอันก็ได้นะ เราสามารถให้เขาเลือก auto ได้เลย กดเลือกแนะนำเลือกอาวุธที่ดีที่สุดก็ได้ เขาก็จะเซตมาให้นะครับอาวุธที่ดีที่สุด แต่การที่เราลงอาวุธที่ดีที่สุดเนี่ยมันมีข้อจำกัดในการลงด้วยนะ ถ้าเราเลือกลงแค่อาวุธระดับสูง ก็จะใช้ค่าคอร์สเยอะเป็นพิเศษ ฉะนั้นนะครับบางทีบางด่านเราไม่จำเป็นต้องเลือกอาวุธระดับสูงอย่างเดียวก็ได้ เลือกอาวุธที่มี skill ใช้งานให้เหมาะสม แล้วก็เลือกตามธาตุชนะทางก็ได้เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าผมจะเจอแต่ monster ธาตุลม ผมก็จะใช้อาวุธแต่ธาตุไฟปุ๊บเขาก็จะจัดอาวุธธาตุไฟมาให้ อาวุธพวกนี้ก็จะเป็น skill เนาะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่อาวุธอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีพวกชุดเกราะด้วย ชุดเกราะก็จะเพิ่มพวกพลังป้องกัน พลังป้องกันเวทให้ ถ้าเรามีเราสามารถใส่ได้เลย หรือว่าเราจะเลือกใส่ กดที่ปุ่มเนี้ยที่เขาแนะนำนะครับ เขาก็จะใส่ให้อัตโนมัติอยู่แล้ว แล้วก็ Nightmare นะครับ เราสามารถใส่ได้สูงสุด 5 ตัว ที่ผมเรียกสู้ให้ดูตอนต่อสู้นะครับ เขาก็จะเปิด buff เพิ่มความสามารถให้เรา เมื่อได้เซตมาแล้วนะครับ ก็เอาไปสู้ได้เลย หรือว่าถ้าเซตนี้ไม่ถูกใจเราก็กดลบก็ได้นะมันเยอะไปก็เลือกเอาว่าเราจะลบเซตไหน ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ย เราสามารถทำการอัปเกรดอุปกรณ์ได้ ให้มาที่เมนูอัปเกรดตรงนี้ได้เลย และเลือกในหัวข้ออัปเกรดอุปกรณ์ และเปลี่ยน best ถ้าเราอยากอัปเกรดอุปกรณ์ไหน เราก็กดจิ้มที่อุปกรณ์นั้น หรือว่าเราจะกดแบบเรียงใหม่ก็ได้นะครับ เป็นเรียงระดับ ในกรณีที่เรามีอาวุธเยอะไปนะครับ มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถหาได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็กดจิ้มเข้าไป แล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราจะทำการอัปเกรด เลือกของนะครับไอเทมที่เรา drop ได้จากตามด่านนั่นแหละ ก็จะมีพวกระดับ B ที่จะให้ 5 EP 200 หรือถ้าเราจะใช้ระดับ A ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ 200 แต่ถ้าเป็นระดับ A EP เนี่ย จะได้อยู่ที่ 1,600 นะ มันจะเป็นพวกอาวุธที่จะใช้กินโดยเฉพาะ ฉะนั้นก็เลือกเอานะครับ หรือว่าเราจะกดเลือกที่แนะนำก็ได้เหมือนกัน เราก็จะได้ไม่ต้องไปหาปั๊บ อัปเกรดนะครับ ดึง ดู แค่นี้เราก็จะสามารถเพิ่มเลเวลของอุปกรณ์ได้แล้ว จาก 20 เป็น 59 ไหนๆก็จะอัพแล้วก็อัพให้เลเวลเต็มไปเลยแล้วกัน 60 เรียบร้อย ซึ่งอาวุธพวกนี้นะครับ นอกจากเราจะอัพเวลได้แล้ว เรายังสามารถข้ามขีดจำกัดอุปกรณ์ทำให้เราเนี่ยอัพเวลได้มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้เหมือนกัน แต่ในการที่เราจะข้ามขีดจำกัดอุปกรณ์เนี่ย เราต้องมีอาวุธเหมือนกันก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถข้ามขีดจำกัดได้ ก่อนหน้านี้ดาวตรงนี้จะมืดใช่ไหมตรงนี้ก็จะส่องแสง 2 อัน เพราะว่าผมใส่ไป 2 อัน แล้วก็เลเวลตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้น คือใน 1 ดาวของอุปกรณ์เนี่ยก็จะเพิ่ม 5สำหรับการข้ามขีดจำกัดอุปกรณ์ ปรึ๊บ ความสามารถของอุปกรณ์ก็จะเพิ่มขึ้นมากโขกันเลยทีเดียว นอกจากการที่เราข้ามขีดจำกัดอุปกรณ์ได้แล้ว เรายังสามารถวิวัฒนาการอุปกรณ์ได้ด้วย แต่การวิวัฒนาการอุปกรณ์นะครับ เราต้องใช้ไอเทมที่เรา drop ได้จากการลง dungeon ประจำวันนั่นแหละ มันจะเป็นลูกตาแบบนี้เป็นเกล็ดมังกร นอกจากการอัพอุปกรณ์แล้ว เรายังสามารถอัปเกรดคลาสได้อีกด้วยนะครับ เป็นการอัปเกรดคลาสของตัวละครที่เรามีอยู่ เลือกเอาเลยว่าเราจะอัปเกรดตัวไหนสโนไวท์เจ้าหญิงคังุยะ ยิ่งเราอัปเกรดคลาสก็จะปลดล็อกคุณสมบัติเพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆ จากคลาสแรกนะฮะคาถา 20 up เปอร์เซ็นต์ในพื้นที่ที่เจ้าหญิงคังุยะ แต่ถ้าเราอัปเกรดเป็นขั้น 2 ก็จะปลดล็อกคุณสมบัติระดับ 2 นะครับเลเวล 2 คาถาอัพ 10%และก็อย่างที่เกิดนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความสามารถการใช้อาวุธที่แตกต่างกัน เราก็ดูจากตรงนี้ได้เลย อาวุธเชี่ยวชาญนะฮะคาถาอาวุธที่ติดตั้งได้ก็จะมีพวกพิน สมุด ลูกแก้ว แล้วก็คาถา อย่างคนนี้นะครับพินอคคิโอเชี่ยวชาญอาวุธสมุดเป็นหลัก นอกจากการอัปเกรดเลเวลของคลาสแล้ว แน่นอนนะครับก็จะมีการข้ามขีดจำกัดคลาสแต่การข้ามขีดจำกัดคลาสนี้เราต้องอัปเกรดเลเวลให้เต็มก่อน รวมถึงเราต้องมีตัวละครซ้ำเราถึงจะสามารถอัปเกรดคลาสเพิ่มเติมได้ นอกจากนี้นะครับ ในกรณีที่เรามีอาวุธเยอะเกินไปของเยอะเกินไป เราสามารถเลือกขายอาวุธที่เราไม่ได้ใช้ได้นะ ถ้าเป็นอาวุธระดับ A ก็จะอยู่ที่ 5,000 ระดับ S ก็จะอยู่ที่ 18,000 SR นะฮะก็จะอยู่ที่ 55,000 หรือเราจะขายของอื่นๆ อย่างเช่นถุงเงินที่เรา drop ได้ อันนี้ก็ขายได้เลยเนาะ แต่อาวุธพวกนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ขายนะครับ เก็บไว้ใช้จะดีมากกว่า เพราะว่าเราจะ drop ถุงเงินได้จากด่านอยู่แล้ว ขายเฉพาะถุงเงินก็เพียงพอละ ถัดมามาดูในส่วนของหัวข้อกิมัว กิมัวนี่ก็คือการเปิดสุ่มกาชานั่นเอง กาชาก็จะมาแล้วแต่ตู้ตามช่วงเวลานะ ซึ่งการเปิดกาชาเราสามารถดูรายละเอียดจากตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มเติมดูว่ามีอาวุธอะไร drop บ้าง มีของแบบไหนที่เราจะได้รับบ้าง และโอกาสในการเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ เขาเขียนบอกหมดเลยนะนอกจากนี้นะครับในการที่เราเปิดกาชายิ่งเยอะเนี่ยเราสามารถเอาเหรียญไปแลกตัวละคร หรือไปแลกของก็ได้เหมือนกัน กดที่หัวข้อนี้เลยครับ เพราะว่าเราจะได้เหรียญสีทองมา ลองไปดูว่าเขามีขายอะไรบ้าง แน่นอนนะครับก็จะมีขายอลิสจะเปิด 11 ครั้ง 5 รอบ และยังไม่ได้ตัวละครเราสามารถมาแลกจากตรงนี้ได้เพราะว่าเราจะได้ 500 แต้ม เปิด 11 ครั้ง 1 ครั้งจะได้รับ 100 แต้ม ต่อเลยแล้วกันเนาะสำคัญสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยให้เราเน้นมาที่ตรงนี้เลยครับนำทางผู้เล่นใหม่ ภารกิจผู้เล่นใหม่ เราจะได้รับของรางวัลรวมถึงชุดระดับ B 4 ชิ้นที่ผมได้รับมาก็จะได้รับจากผู้เล่นใหม่ตรงนี้นี่แหละสำคัญมากนะครับแล้วก็ให้เน้นหลักๆมาที่ quest นะครับภารกิจก็จะมีภารกิจหลักที่เราจะได้รับคริสตัลมีภารกิจประจำวัน ให้เราลงพวกโคลอสเซียมชำระล้าง และก็จะมีภารกิจแบบอีเวนต์ที่เราจะได้รับของรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับเห็นไหมถ้ารับของมาแล้วของจะอยู่ในกล่องนะ อย่าลืมมารับด้วยนะครับเผื่อของหายไปไหน อยู่ตรงนี้นั่นเอง รับมาแล้วเรียบร้อยนอกจากนี้นะครับในการที่เราจะเล่นเนื้อเรื่องเก็บเลเวลเนี่ยเขาต้องใช้ AP ใช่ไหมเป็นแต้มพลังงานในการลง ซึ่งเราสามารถหาแต้มพลังงานจากตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เก็บเลเวลควบคู่ไปได้เลย กดชำระล้างสำหรับหัวข้อนี้ก็จะเป็นพวกมินิเกมให้เรารูด ง่ายๆเลยครับรูดฮะรูดไปปุ๊บ แล้วก็มันจะมีแต้มลูกไฟแบบนี้ ถ้าเราเก็บครบเราสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะ รูดไปก่อน
私は正しいのです。
ปึ๊บตีหนึ่งตัวก็ได้ EP ด้วยนะฮะ ตีตัวใหญ่ได้ 10 EP เลเวลไวจากตรงนี้เนี่ย <laughs> เรียบร้อยนะฮะ มีท่าไม้ตาย กดใช้ฮะ ปึ๊บสโนไวท์สับ หรือจะไปใช้ตอนตัวใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะ รูดไป
妄言など
จิ้ม
信じるものか。
แทงเข้าไปอีก เรียบร้อยเวลาจะหมด เพิ่ม energy จากตรงนี้ได้เลยฮะ นิดนึงสักตัว โอเค
敗者に
อย่างดีนะฮะ ได้อีก 10 EP เห็นไหมจากระดับ
教
10 ก็จะเป็นระดับ 12 แล้ว แล้วก็ฟื้นฟู Energy เพิ่มเติมมาอีกนิดนึงเผื่อใครอยากหา Energy ไม่พอลงด่านกดตรงนี้ได้เลย นอกจากนี้นะครับ เกมนี้มีกิลแล้วก็โคลอเซียมด้วย เลือกเมนูทางด้านบนเลยครับตรงนี้ ซึ่งเอาไว้ก่อน ส่วนตัวอย่างการ PVP เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เราสามารถลงได้ถึง 5 ตัวละคร แล้วบอกเลยว่าเขาฟันกันนัวมากบึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บ ใส่ skill กันยับ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือความรู้พื้นฐาน และข้อมูลของเกม SINoALICE ตอนนี้ก็เปิดให้ดาวน์โหลดเล่นแล้วนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่า เจอกันใหม่ part หน้า ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย